สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod ในเกม Empire Total War นั่นเองนะครับสำหรับเกม Empire Total War นะครับก็จะไม่มี Steam Workshop นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาโหลด mod เอาเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาหาได้ที่เว็บ mod เว็บนี้นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับซึ่งแต่ละ mod เนี่ยมันก็จะมีวิธีการลงที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับซึ่ง mod แต่ละ mod เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าพยายามอย่าลงทับกันนะครับเพราะว่าบาง mod เนี่ยถ้ามาลงทับกันแล้วจะทำให้เกมเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลง mod แต่ละ mod นะครับผมแนะนำว่าให้ดูดีๆนะครับว่า mod ทั้งสองตัวนั้นเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะไม่แนะนำ mod ที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือ mod minor faction นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น mod ที่ผมเล่นไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ โอเคมาทีนี้วิธีการลงนะครับก็คือ ให้เรากดดาวน์โหลดที่ mod minor faction นะครับนี่ตรงนี้เนาะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลด minor faction ตรงนี้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวลงมาแบบนี้นะครับ ก็กด คลิกเปิดไปเลย ในส่วนของการติดตั้งนะครับก็ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ตรงจุดที่เราต้องเลือกนะครับว่าจะให้ลง mod ตรงนี้ไว้ที่ตรงไหนนะครับ ให้เราทำการกดไปยังจุดที่เราลงเกมเอาไว้นั่นเองนะครับ อย่างผมลงไว้ที่ ไดรฟ์ G Steam App Common นะครับแล้วก็ Empire Total War ตรงนี้นะครับผมก็จะกดโอเคตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะลงเกมไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยลงเกมไว้ที่ไหนนะครับโอเคทีนี้ก็กด next ไปเลยนะครับไปแล้วก็กด install ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอลงเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเปิดที่โฟลเดอร์เกมนะครับที่เราลงเอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นที่ Empire Total War ตรงนี้นะครับนี่โปรแกรมตรงนี้เนาะก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย ก็จะเป็นการเปิด mod Minor Faction นั่นเองนะครับก็ให้กดที่ภาษาอังกฤษ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราต้องการให้เล่นทุกฝ่ายเลยนะครับให้มันปลดล็อกทุกฝ่ายเนี่ย ผมแนะนำให้กดที่ Early Campaign แบบหก Year นะครับนี่ตรงนี้เนาะด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่ Mod Manage นะครับ นี่ก็จะเป็นการลง mod นะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยมันจะมีติ๊กตรง Show All Pack ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้กดออกไปนะครับนี่กดที่ถูกออกไปนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้นะครับว่าเราจะลง mod ไหนบ้างก็ให้เราลง mod ที่ เป็นไฟล์ ไอ ที ตรงนี้นะครับ คลิกที่ไฟล์ ไอ ที ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเสร็จปุ๊บ ก็กด Save นะครับ แล้วเราก็กดที่ Launch ตรงนี้นะครับปุ๊บหนึ่งทีนะครับ บางคนเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเด้งขึ้นมานะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็กดปิดไปนะครับนี่อย่างของผมก็มีการ แจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะปิดไปนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่การเข้าหน้าตัวเกมนะครับแล้วก็กดเล่นปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราเปิดหน้าเกมมาแล้วได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเข้า mod เรียบร้อยแล้วนะครับ mod ได้ลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดที่ Single Player Grand Campaign นี่เรียบร้อยนะครับ ปลดล็อกเล่นได้เกือบจะทุกฝ่ายเลยนะครับในเกมนี้เนาะนี่ เป็นอันจบนะครับ ทีนี้ แต่บางคนนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องของการลงเสร็จปุ๊บแล้วพอกดเริ่มเกมแล้วมันเริ่มเกมไม่ได้นะครับ ให้กดที่คลิกขวาตรงนี้นะครับไปที่คุณสมบัติ ไฟล์ภายในเครื่องแล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์สำหรับไฟล์เกมนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมอดมันอาจจะไปทับซ้อนกับไฟล์ในเกมนะครับจึงทำให้ไฟล์บางไฟล์มันเสียหายไปนะครับ ก็ให้ลองกดตรวจสอบไฟล์ดูนะครับแล้วพอโหลดไฟล์เสร็จปุ๊บก็ลองเข้าเกมใหม่ดูนะครับว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลงมอด minor Faction นั่นเองนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม